ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้เนาะ วันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ ก็งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 67 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันศุกร์ที่ 11 นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็สายวิ่งหรือสายรูดเนี่ยก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็คือมา 7 มา 7 ที่ตำแหน่งหลัก 10 เนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ได้สองเด้งเลยนะครับ สำหรับท่านที่นำไปลุ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่ลุงวางให้ก็หลุดไปเนาะ ก็ถือว่าได้เฉพาะกลุ่มวิ่งกลุ่มรูดนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 67 นะครับ ลักษณะของสูตร หรือว่ากลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 67 นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับที่เคยวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมเหมือนหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ เนื่องจากว่าสูตรที่ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเดินเนาะ ยังสามารถที่จะวิเคราะห์ให้กับพี่น้องรับชมต่อได้นะครับ ก็เดินมาหลายงวดติดแล้วเนาะ สำหรับผลลัพธ์ในตารางนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะ งวดประจำวันที่ 11 ตุลาคม 67 นะครับ เลข 3 ตัวบนเนาะหน่อย VIP นะครับ ก็คือ 570 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างก็คือ 73 เนาะ ส่วน ตัวเลขที่ เข้าเนาะตัวเลขเข้าก็จะเป็น7เนาะ7นี่มาในตำแหน่งหลัก10นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ท่านที่เป็น สายวิ่งหรือสายรูดเนี่ยก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 67 เนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ได้ตัวเลขที่จะมาวางในตารางนะครับ ตัวแรกก็คือตัวตรงกลางเนาะก็คือตัวเด่นนะครับ ลุงตั่นให้ 8นะครับ ตรงกลางลุงตั่นให้8นะครับ ส่วนผลลัพธ์ แถวที่1เนาะ แถวที่1ก็คือแถวข้างบนเนาะ ผลลัพธ์ได้7นะครับแล้วก็ แถวที่2ก็คือ ข้างล่างนะครับ เป็น6เนาะ จากนั้นเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะ ลงในตารางซ้ายขวา7เนาะ ฝั่งนี้เป็น8นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น6ส่วน แถวที่2 6 6แล้วก็7แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น5เนาะ จากการสังเกตเนาะ ก็จะมีผลลัพธ์นะครับเหมือนกัน2ตัวเนาะก็คือ6กับ7เนาะ ซึ่งก็ มีผลนะครับมีผลต่อการวางชุด2ตัวนะครับ มาดูเด่นชุดเด่นกันก่อนเนาะ ชุดเด่นประจำ งวดวันที่ 12 ตุลาคม 67 นะครับ ลุงตั่นให้ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ ทีนี้มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะจะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ 56 57 58 เนาะ 66 67 68 แล้วก็ 77 78 เนาะ ก็ผลจากการที่ผลลัพธ์เนาะเหมือนกัน 2 ตัวเนี่ย ก็เลยทำให้ชุด 2 ตัวที่วางเนี่ยปกติจะได้ 9 คู่เนาะ มางวดนี้ก็ลดลง 1 คู่เหลือ 8 คู่นะครับ พี่น้อง FC ก็พิจารณาเนาะ สายรูดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ผลลัพธ์แถวที่ 1 ที่ 2 เนาะเป็นตัวนำไปลุ้นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็ตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวเลขในตารางเนาะ ตารางที่ใช้ก็เป็นตารางในแบบเดิมๆ นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ได้เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนวิธีการหาผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมเนาะ เนื่องจากว่าสูตรยังเดินปกติเนาะ ก็ยังใช้วิธีการหรือว่ากลุ่มตัวเลขที่จะเอามาหาผลลัพธ์เหมือนเดิมอยู่เนาะ ก็ถือว่าในช่วงระยะ 14-15 งวดแล้วเนาะ ที่ตัวเลขที่ใช้เนี่ยยังเดินปกติอยู่นะครับ ก็ให้พี่น้องได้ลุ้นต่อเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ